พลังคิด สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
สวัสดีครับต้นคิด ผมกำลังค้นข้อมูลส่วนตัวของต้นคิดอยู่ครับ
หมายความว่าเราจะสามารถค้นหาข้อมูลของใครก็ได้บนอินเทอร์เน็ตล่ะครับ
ครับ เว็ปไซต์ให้บริการค้นข้อมูลเช่น Google Yahoo MSN ทำให้ข้อมูลความลับที่เราเคยทิ้งร่องรอยไว้บนฐานข้อมูล ประวัติหรือการกระทำทั้งดีและไม่ดีของเราในอดีตและในวันนี้ จะกลายเป็นข้อมูลที่ทุกคนสามารถสืบค้นเข้าถึงได้ เราไม่สามารถหลบหนีหรือซ่อนเร้นได้นะครับ ฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ จงซื่อสัตย์สุจริตสร้างชื่อเสียงที่ดีตั้งแต่ต้นของชีวิตทำดีไว้ทุกเวลาทุกโอกาสครับ
คิดดีและจงทำความดีเสมอในโลก IT นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี